งานวิจัยของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นั้นก็มีอยู่หลายเรื่องนะครับทุกเรื่องล้วนมีคุณค่าแตกต่างกันไปในแต่ละสาขาและสําหรับงานวิจัยที่จะนําเสนอในวันนี้นั้นก็เป็นงานวิจัยที่ได้รับรางวัลจากการประชุมทางวิชาการครั้งที่41ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือช่วงสินทรัพย์จากงานวิจัยนะครับช่วงซึ่งนําผลงานวิจัยดีๆของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ออกเผยแพร่สู่สังคมครับและวันนี้ช่วงของเราก็ได้รับเกียรติจากท่านอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับซึ่งทํางานวิจัยเกี่ยวข้องกับการควบคุมโรคพืชโดยชีววิธีนะครับด้วยการใช้เชื้อราไตรโคเดลมาครับจะเป็นอาจารย์ท่านใดไม่ได้นอกจากอาจารย์จิรเดชจำสว่างครับสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับอาจารย์จิรเดชนี่ก็อยู่ประจำภาควิชาโรคพืชนะครับคณะเกษตรมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนครับทราบว่าอาจารย์ทําการวิจัยนะครับเกี่ยวกับการควบคุมโรคพืชอยู่ด้วยการโดยใช้วิธีชีววิธี ครับผมก็เน้นเกี่ยวกับการควบคุมโดยใช้เชื้อราไตรโคเดอร์มาเป็นหลักนะฮะแล้วก็วิจัยเรื่องนี้มา 15- 16ปีแล้วครับโอ้โหก่อนผมจะมาทำงานตรงนี้อีกนะครับการทำงานของอาจารย์นี่ขั้นตอนแรกๆนี่ยุ่งยากไหมครับกว่าจะเอามาเป็นเชื้อราก็ก็ยากเหมือนกันนะฮะว่าสิ่งยากอยู่ที่ว่าเชื้อเนี่ยมันมีอยู่แล้วในดินอ๋อเหรอครับทีนี้เราก็จะต้องไปแสวงหาคือต้องไปแยกเชื้อจากดินเอามานะครับแล้วก็มาทดสอบ ในห้องปฏิบัติการก่อนทดสอบในเรือนปลูกพืชทดลองกับต้นกล้าที่เราปลูกในกระถางนะครับและจากนั้นเราก็จะไปทดสอบในสภาพพื้นที่คือเป็นสวนจริงๆนะฮะก็จะใช้เวลายาวนานเพราะว่าโรคพืชนี้หลายโรคที่เกิดจากเชื้อราในดินเนี่ยนะครับแล้วก็ตัวพืชก็มีหลายชนิดเราก็จะต้องวิจัยใช้เวลามันนานงั้นผมต้องถามขออนุญาตถามอาจารย์แบบที่คนไม่รู้นะครับว่าเชื้อราไทโคดมาจริงๆแล้วคืออะไรครับอาจารย์ เชื้อราไตรโคเดมานี่ก็เป็นเชื้อราที่อาศัยอยู่ในดินนะครับอยู่บนเศษซากพืชหรือสิ่งมีชีวิตที่ตกลงไปแล้วก็ตายอยู่ในนั้นนะฮะเขาจะใช้นั้นเป็นอาหารนะฮะเราจะใช้เชื้อราไตรโคเดมาเนี่ยเราก็ต้องไปแยกเชื้อจากดินขึ้นมาแล้วก็มาทดสอบนะครับในห้องปฏิบัติการนะครับดูว่าสายพันธุ์ไหนดีเราก็คัดเลือกสายพันธุ์ที่ดีไปทดสอบในเดิอดูกพืชทดลอง ครับอาจารย์ครับจากการทํางานวิจัยเรื่องของเชื้อราไทโคเดอร์มาที่ผ่านมา15ปีนะครับผลงานวิจัยเป็นไงบ้างครับก็ได้ผลเป็นที่น่าพอใจนะครับเราใช้เวลาในช่วงของ10ปีเนี่ยนะครับกว่าที่ผลงานนี้จะนําออกมาเผยแพร่และถ่ายทอดให้กับบริษัทเอกชนครับเอกชนเขาก็จะไปผลิตในรูปของผงเชื้อนะฮะใส่ถุงนะครับเป็นรูปผงเชื้อแบบนี้แล้วก็เราจะมีปัญหาในเรื่องของเชื้อว่าเขาจะอยู่ได้นานเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เราก็เลยต้องมขนาดจะมีราคาแพงต้องมีการลงทุนนั่นนะก็เลยต้องกลับมาแก้กันอีกนิดนึงว่าจะทํายังไงให้ถึงมือเกษตรกรได้ง่ายๆทีนี้ในรูปในอดีตก็เหมือนกันนะฮะเราก็มีอีกรูปแบบหนึ่งซึ่งเราเรียกว่าเชื้อสดอันนี้นะฮะอ๋อครับอันนี้เป็นรูปที่เราได้มอกเชื้อให้กรมส่งเสริมการเกษตรนะฮะเขาเอาไปเผยแพร่โดยการเลี้ยงบนเมล็ดข้าวฟ่างนะฮะแล้วก็เอาไปให้เกษตรกรใช้ อ๋ออันนี้เป็นเมล็ดข้าวฟ่างเป็นเมล็ดข้าวฟ่างเชื้อจะอยู่เกาะอยู่บนนี้ครับทีนี้ปัญหามันก็เกิดขึ้นที่ว่าอันนี้เกษตรกรทําเองไม่ได้ครับอันนี้จะต้องให้นักวิชาการเป็นฝ่ายทํานะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยคิดว่าถ้าเกษตรกรยังทําไม่ได้เองเนี่ยมันก็จะลําบากการใช้ก็จะไม่ทั่วถึงเราก็เลยคิดค้นวิธีที่จะทาให้เกษตรกรเนี่ยเขาทำเองได้นะฮะ เราก็เลยหาวิธีที่จะเลี้ยงเชื้อบนเมล็ดข้าวนะครับเป็นข้าวเป็นปลายข้าวหรือเป็นข้าวสารก็ได้แล้วก็วิธีการที่เราคิดก็จะง่ายขึ้นนะครับโดยการเรารู้ว่าเกษตรกรเนี่ยทุกบ้านเขามีหม้อหุงข้าวไฟฟ้านะฮะนั้นเราก็ให้เขาใช้หม้อหุงข้าวไฟฟ้าเนี่ยเป็นเครื่องมืออุปกรณ์สำคัญสำคัญเลยนะครับแล้วก็ใช้ข้าวนะครับ3ส่วน น้ำสองส่วนนะฮะให้เขาใส่ไปในหม้อข้าวแล้วหุงข้าวเสร็จเนี่ยเขาก็จะได้ข้าวสุกมาครับใช่ครับพอข้าวสุกก็วิธีการง่ายมากเลยก็คือตักข้าวเท่าสุกนั้นอ่ะตอนที่ยังร้อนเนี่ยนะฮะใส่ในถุงพลาสติกอ๋อครับผมนะครับเราจะกําหนดไว้ว่าใช้ถุงขนาด8ปดคูนสินิ้วนะแล้วก็ใส่ข้าวไปประมาณ3ทัพีก็จะได้ประมาณ250กรัมต่อถุงจากนั้นก็ให้เขาหยอดเชื้อลงไปในถุงครับ นะครับหยอดเชื้อรอให้ข้าวเย็นก่อนนะต้องรอให้ข้าวเย็นถ้ารอข้าวรออนนี้เชื้อตายแน่รอให้ข้าวเย็นเสร็จแล้วก็หยอดเชื้อลงไปในถุงผมนะฮะแล้วก็ได้คิดค้นเพื่อให้ความสะดวกเนี่ยก็เลยทําเป็นเชื้อลูกขวดเชื้อนะฮะอ๋อครับอันนี้ก็จะเป็นลูกขวดเชื้อเป็นขวดแล้วก็ในขวดก็จะมีผงเชื้อนะฮะวิธีการก็คือเอาเชื้อนี่ใส่เข้าไปในถุงตอนที่ข้าวเขาจะเย็นแล้วเกือบเย็นแล้วเนี่ยนะฮะ จากนั้นเราก็แค่ลัดยางที่ปากถุงเขย่าเชื้อให้เข้ากันนะครับให้เข้ากับข้าวแล้วนะครับก็ให้กระจายตัวครับเสร็จแล้วเราก็จะรวบถุงแล้วก็ใช้เข็มเนี่ยทิ่มนะทำไมต้องทิ่มไปครับเข็มเนี่ยเจาะนะครับจะเจาะบริเวณรอบๆ <S <S รอบๆปากถุง <S <S นะครับอันนี้เหตุผลก็คือเชื้อถ้าต้องการอากาศอ๋อครับ อันี้ต้องการอากาศเราก็แค่ไปวางไว้ในห้องที่มีแสงสว่างพอสมควรแสงไฟนี่ออนจากบ้านก็ได้อะไรก็ได้นะฮะแต่มีแสงหน่อยนะครับแล้วก็ขั้นตอนเราจะละเอียดนิดเดงก็คือ2วันปั๊บเราต้องมาขยามอีกทีหนึ่งเบาๆนะฮะแล้วก็จากนั้นก็บ่มต่อไปพอครบ 6วันหลังจากที่เราทำเนี่ยนะครับหกถึงเจ็ดวันเราก็จะได้เชื้อที่มีลักษณะเป็นสีเขียวนะครับเป็นสีเขียวว่าสีเขียวนี้ค่อนข้างจะเป็นเขียวที่ดูสมบูรณ์แบบนะฮะอันนี้เขียวดีมากเลยใช่ไหมฮะดูดูแบบไม่ไม่ใช่มีเชื้ออะไรติดเข้ามาครับพอทราบเป็นไปแล้วนะครับทีนี้มาถึงวิธีการใช้แล้วครับอาจารย์เราใช้ได้ทุกแบบเลยสารเคมีใช้ได้ยังไงเราใช้ได้เหมือนกันหมดเหมือนกันหมดนะครับตั้งแต่คลุกเมล็ดพืช นะฮะก่อนเลยปลูกใช่ไหมครับก่อนปลูกก็ได้ก็ได้นะครับหรือเราเอาไปผสมกับพวกปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกนะฮะแล้วก็เอาไปหวานในแปลงหรือเอาไปรองก้นหลุมนะครับก็ได้หรือพอเสร็จแล้วนะครับอยากจะอยากจะฉีดพ่นก็ได้นะฮะเราก็ทําผสมน้ําเป็นรูปน้ําเขียวๆารยะนี่คิดครบวงจรเลยจริงๆครับ ก็จะรูปน้ำเขียวๆนี้ทำยังไงครับไม่ยากนะฮะก็เอาน้ำใส่ถุงล้างๆลงไปแค่นั้นเองแล้วก็กรองกรองเอาเมล็ดข้าวออกเราก็จะได้น้ำเราเรียกน้ำสปอรนี่นะครับอันนี้ใช้ได้สารพัดเลยนะฮะจะเอาไปฉีดพ่นลงไปตั้งแต่ต้นกล้าเลยปลูกพืชไปแล้วจะไปฉีดที่โคนต้นก็ได้นะครับหรือจะไปฉีดบนต้นที่มีพืชโตเรียบร้อยแล้วสมบูรณ์แล้วเนี่ยนะรัแล้วถ้าสมมติในกรณีที่ พืชโตแล้วเนี่ยมีแมลงรบกวนหรือว่ามีมีโรคอาจจะเป็นโรคต่างๆใบจุดหรือใบเน่าอะไรอย่างงี้ครับตรงนั้นใช้ได้ไหมครับอาจารย์อันนี้เป็นอันที่เรากําลังให้ความสนใจมากเลยนะครับเพราะว่าในอดีตเนี่ยนะฮะเรายังคิดว่าไตรโคเดอร์มาเนี่ยเข้ามาจากดินเขาน่าจะไปควบคุมเชื้อโรคพืชที่อยู่ในดินเป็นหลักนะฮะแต่จากรายงานต่างประเทศเขาก็มีมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยว่าเราไปคุมโรคบนใบได้ตอนนี้เราก็เลยเริ่มทดลองแล้วแลวก็มีแนวโน้มที่ค่อนข้างจะดีมากนะฮะ ขนาดนี้เราทดลองใช้ฉีดป้องกันโรคกุ้งแห้งของพลิกนะคริบพชีฟ้านะครับเป็นโรคกุ้งแห้งเป็นโรคกุ้งแห้งอันนั้นเกิดจากเชื้อราเข้าทําลายที่ผลพริกก็ได้ผลตอบสนองที่ดีนะครับแล้วก็ไปฉีดในเกษตรกรเขาไปลองของเขาเองนะครับเขาฉีดบนหน่อไม้ฝรั่งก็ปรากฏว่าเขาบอกว่าไปหยุดโรคที่ทําให้เกิดเป็นจุดเป็นแผลเรียกโรคตาเสือนะบนบนหน่อไม้ฝรั่งได้ อันนี้ก็เลยทําให้เราพยายามมุ่งที่จะเข้ามาวิจัยด้านนี้มากขึ้นรวมทั้งไตรโคเดอร์มาเองเนี่ยต่างประเทศเขาวิจัยนําไปเยอะเลยว่ามันไปกระตุ้นให้พืชต้านทานโรคได้นะฮะเพราะนั้นเราฉีดไปปั๊บหรือใส่ไปในดินปั๊บเนี่ยนะฮะพืชเขาจะมีการตอบสนองแล้วก็ส่งสารบางอย่างขึ้นไปบนส่วนบนของลําต้นพืชเนี่ยเป็นวิทยาคารที่ที่ใหม่นะหม่เลยกำลังให้ความสนใจกันเยอะ ครับผมอาจารย์แล้วการทําเชื้อราไตรโคเดมาแบบใหม่นี้อาจารย์ได้มีวิธีการอบรมให้เกษตรกรบ้างไหมครับครับโชคดีปีนี้นะครับเราได้รับทุนสนับสนุนจากสถาบันวิจัยและพัฒนาแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์มอบทุนให้มาก้อนหนึ่งสําหรับการเผยแพร่เทคโนโลยีอันใหม่นี้โดยเฉพาะเลยนะครับเพราะฉะนั้นเกษตรกรหรือกลุ่มเกษตรกรท่านใดที่รวมตัวกันมาสัก30 40คนเนี่ยนะฮะมาติดต่อที่เรานะครับถ้าเราพร้อม จะมารับการฝึกอบรมที่เราก็ได้หรือถ้าท่านไม่สะดวกนะฮะก็ขอให้ติดต่อมาถ้าทางคณะทางทีมงานเราไปได้นะครับผมก็พร้อมที่จะไปเผยแพร่เชื้อราไตรโคเดอร์มานี้ทั้งวิธีการผลิตการขยายการใช้นะครับโดยไม่ท่านไม่ต้องเสียสตังค์เลยนะครับ ครับท่านผู้ชมครับนี่ก็คืองานวิจัยนะครับและการบริการวิชาการดีๆจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับการทําเชื้อราไตรโคเดมานะครับผมแบบใหม่ป้องกันโรคพืชได้หลายชนิดทีเดียวนะครับอาจารย์ครับช่วงสินทรัพย์จากงานวิจัยวันนี้หมดเวลาลงแล้วครับน่าเสียดายจริงๆนะครับงานวิจัยมีประโยชน์อย่างนี้นะครับก็ทราบว่างานวิจัยตุนนี้ก็ได้เป็นผลงานวิจัยดีครับในการประชุมประชุมวิชาการปีที่แล้วครับปีที่ผ่านมานะครับ สำหรับวันนี้คงต้องขอขอบคุณอาจารย์มากที่ให้ข้อมูลแล้วก็ความรู้มากมายเลยทีเดียวเป็นประโยชน์กับผู้ชมด้วยนะครับ,รบผมสำหรับวันนี้คงต้องลาไปก่อนนะครับขอบคุณอาจารย์มากครับสวัสดีครับ,รบช่วงสินทรัพย์จากงานวิจัยสนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวฉลากทอง